Some of them a Allah, sight them a come from me satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place M C on every corner. Ball some a ball while some of them a Allah. Sight them a come from me satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place M C on every corner. Ball some a ball while some of them a Allah. Sight them a come from me satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place M C on every corner.
These shallow waters never met what I needed. I'm letting go a deeper dive, eternal silence.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแสดงอีกครั้งค่ะ กับช่องโปรฟอร์ด by Nanny ค่ะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีค่ะ วันนี้พาชมอีกหนึ่งคันค่ะ กับ Raptor นะคะ ค่าตัวไม่ถึง หนึ่ง ล้านนะคะ ชุดแต่งแบบเท่ๆเลยค่ะสำหรับคันนี้เป็น Ranger Sport นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท จัดแต่งหน้า Raptor สวยๆ แบบนี้นะคะ เซลแนนจัดส่งให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ ด้านบนติดอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ อันนี้เป็นสีดำเงานะคะ ลูกค้าสามารถ request เรื่องสีในส่วนของอุปกรณ์การแต่งสำหรับตัวรถคันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ในส่วนของกระจังค่ะ เปลี่ยนให้เป็นกระจังของทรง Raptor นั่นเองนะคะ ฟอนต์ F O R D ปั๊มนูน สาม มิตินะคะทำเป็นสีดำด้าน มาพร้อมกับไฟมินิบาร์ด้านบนนะคะ ให้ค่าแสงสีส้มค่ะ เพิ่มเติมชุดครอบไฟด้านหน้านะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี Reflector นะคะ มีไฟ Daytime Running ที่เป็นตัว C เอกลักษณ์ของ Next Gen มาอยู่แล้วนะคะแล้วอีกหนึ่งคันค่ะกับ Raptor นะคะ ค่าตัวไม่ถึง หนึ่ง ล้านนะคะ ชุดแต่งแบบเท่ๆเลยค่ะสำหรับคันนี้เป็น Ranger Sport นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท จัดแต่งหน้า Raptor สวยๆ แบบนี้นะคะ เซลแนนจัดส่งให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ ชุดครอบไฟด้านหน้าเพิ่มเติมก็จะไม่บังในส่วนของไฟ Daytime Running กันชนด้านล่างค่ะ เปลี่ยนใหม่ทั้งอันเลยนะคะ เป็นงานของกันชนทรง Raptor นั่นเองนะคะ ก็ทำแข้งด้านล่างเป็นสีดำนะคะ แข้งด้านล่างลูกค้าสามารถ request ได้นะคะ อยากได้เป็นสีบรอนซ์แบบทรง Raptor ก็สามารถแจ้งได้ค่ะ ด้านหน้าดูสวยลงตัวนะคะ ก็คือหน้า Raptor เลยนะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ เป็นงานทรง Raptor เช่นกันค่ะ เป็นสีดำนะคะแล้วเกตให้นะคะ เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้เป็นงานของ A Vampire นะคะ สีดำเงาตัดกึ่งมีลิ่งด้วยสีเงินนะคะ Offset ลบห้าค่ะ แล้วก็ใส่มาพร้อมกับยาง ซูเมกค่ะ ซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะสำหรับคันนี้จัดทรงรถให้นะคะ ยกรถไปหน้าหนึ่งหลังหนึ่งนะคะ ก็คือทรงรถสวยนะคะ ไม่สูงมากสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากจะยกถึง สอง นิ้วก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ เซลล์แนนจัดให้ได้หมดนะคะ ติดสติกเกอร์ลายสาดโคลนไปถึงด้านหลังนะคะ ลายสติกเกอร์สามารถ request หรือออกแบบลายสติกเกอร์ได้นะคะ ติดฟิล์มเซรามิกให้รอบคันนะคะ แล้วก็ ติดในส่วนของกันสาดนะคะ เบ้ากันรอยอันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวรถนะคะ Ranger Sport นะคะ จะมาพร้อมกับกุญแจ Smart Keyless นะคะ เพียงแค่พกกุญแจไว้ที่ตัวนะคะ กดล็อกรถที่ประตูได้เลยนะคะ หรือปลดล็อกเพียงแค่ล้วงมือเปิดนะคะ แล้วก็ตัวรถมาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ พับกระจกออโต้นะคะ ไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ตัวล้อรถนะคะจะไม่มุดซุ้มนะคะ ทรงรถจะพอดีกับซุ้มเลยสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายเราเพิ่มเติมให้นะคะ เป็น roll bar ของงาน Outlander นะคะ ตัวนี้ก็ทรงขายาวมาถึงด้านหลังเลยนะคะ ยึดที่ท้ายกระบะนะคะ แข็งแรงใช้งานได้จริงนะคะ ในส่วนของ roll bar มีให้เลือกหลายทรงนะคะ หลายแบรนด์ด้วยนะคะ อยากได้แบบไหนแจ้งมาได้ค่ะท้ายรุ่นสปอร์ตนะคะ เขาจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ด้านบนเป็นทรงตัว C อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ เป็นชุดครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็ครอบฝาท้ายติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ฟอนต์ บอดีเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับติดอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะกันชนท้ายเดิมค่ะ ทรงสปอร์ตเท่ๆแบบนี้เลยนะฝาถังน้ำมันอันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ กันรอยเวลาเราเปิดฝาถังสวยมากๆเลยนะคะภายในนะคะสปอร์ตสมชื่อค่ะ มาพร้อมกับจอกลางขนาด สิบ นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีน้ำหนักเบาหน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะ เกียร์ออโต้ หก สปีด และโหมดการขับขี่ให้ถึง สี่ โหมดนะคะ เบาะภายในเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับแท่นชาร์จแบบไร้สายนะคะ แล้วก็สำหรับตัวรถนะคะ มีกล้องถอยหลังมาแล้วนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท แต่ง Raptor นะคะ Raptor ราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลแคมเปญโปรโมชั่นกับเซลแนนได้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเซลแนนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สี่ หก สี่ สอง สาม หก สี่ ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ E A R L underscore ค่ะ N A N เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า แล้วก็ท้ายคลิปมี คิว อาร์ code ที่ท้ายคลิปด้วยนะคะ สแกน คิว อาร์ code ทักเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นการตกแต่งได้เลยค่ะ แล้วก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง โปรฟอร์ด by Nanny ไว้ด้วยนะคะสำหรับเซลแนนนะคะ มีบริการไฟแนนซ์และส่งให้ถึงที่บ้านนะคะ อยากได้แบบไหน สไตล์ไหนทักมาได้เลยค่ะ
Letting go a deeper dive. It's time the silence of the sea. I'm breathing.
While some of them a Allah, sight them a come from me satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place M C on every corner. Box.